อะไรที่สยามครับ
มาเดินเล่นกินข้าวดูหนัง
อ๋อ ปกติมาบ่อยปะ มาบ่อยเหรอมากับเพื่อนใช่ไหม หรือว่ามากับแฟน สวัสดีครับผมผู้ช่อง kornpsk นะครับวันนี้ผมจะพาทุกคนมาที่สยามนะครับผมและผมก็จะมีกิจกรรมให้น้องๆเล่นนะครับก็คืออันนี้ก็คือเหรียญ1 บาทนะครับผมจะเอาใส่ไว้ในมือนะครับผมแล้วก็จะสลับข้างนะไม่ให้น้องๆรู้นะแล้วเราก็จะถามน้องว่า เหรียญมันอยู่ข้างไหนนะครับถ้าเกิดน้องเขาตอบถูกนะผมจะโอนเงินให้น้องเขาแล้วก็รับเงินไปเลยนะครับแต่ว่าถ้าเกิดน้องเขาตอบผิดนะครับน้องเขาต้องไป sub ช่องเรานะครับโอเค เดี๋ยวเราจะไปหาสาวๆมาออกช่องกันนะครับรับรองว่าคลิปนี้ก็มีแจกวาร์ปด้วยนะครับโอเคบ๊ายบายสวัสดีครับอันนี้ชื่ออะไรครับ
ค่ะ ชื่อบีมค่ะ
ชื่อบีมเหรอครับ
ค่ะ
นี่มาทำอะไรสยาม
มาเดินเล่นค่ะ
อ๋อมาเดินเล่นปกติมาบ่อยปะ
ใช่ มาไม่บ่อยค่ะ
อ๋อมาไม่บ่อย
ประมาณครั้งสองครั้งต่อเดือนได้
อ๋อโอเคครับก็วันนี้ผมมีกิจกรรมให้คุณเล่นนะครับ
ค่ะ
ก็คือผมจะมีเหรียญหนึ่งเหรียญแล้วผมก็จะใส่ไว้ในมือผมจะให้คุณทายว่าเหรียญนั้นอ่ะอยู่ข้างไหน
อยู่ข้างไหน
ถ้าเกิดคุณตอบถูกผมจะโอนเงินให้คุณนะครับแต่ถ้าเกิดคุณตอบผิดคุณต้องไป subscribe ช่องผม
ไปอะไรนะคะ subscribe โอเค
subscribe โอเคเริ่มเลยไหมเอาเลยไหมรอบเดียวนะได้แค่รอบเดียวนะ
รอบเดียวโอเค
<laughs>
ใช่ อยู่ด้านหลังหรือเปล่า <laughs> ข้างนี้
ได้แค่ทีเดียวนะ ปั๊มปั๊มปั๊ม ครับเปิดโทรศัพท์ครับเปิดโทรศัพท์ครับ
เปิดโทรศัพท์อ่ะ
นี่
ต้อง subscribe ใช่ไหมคะ
ใช่ครับต้องทำ subscribe ครับ
โอเค
มันอยู่ข้างขวานะทุกคนเมื่อกี้รีวิวให้ดูอยู่ข้างขวาข้างขวา
อยู่ทางขวาอ่ะ
ใช่ครับ kornpsk ครับ
กร
KORN
KORN
แล้วก็ PSK เลยครับ
PSK ใช่ไหมคะ
ใช่
kornpsk
นี่อันแรกเลย
โอ้ติดตามเลยเนาะ
อ่ะ โชว์โชว์โชว์
เชิญ
อ่าติดตามด้วย
โอเคก็อันนี้เรียนที่ไหนครับ
ทำงานแล้วค่ะ
อ๋อทำงานแล้วเหรอ
ใช่
หน้าเด็กมากเลย
<laughs>
ขอถามอายุได้ไหม
23ค่ะ
โอ้ 23
นึกว่า 19
<laughs>
มาเด็กมาก
อันนี้อายุเท่าไหร่
ให้ถ่ายครับ
20
เฮ้ยตรงว่ะ
อ้าว
20
ถูกเหรอโอเค
ใช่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 ครับ
G
น้อยเจี๊ยบ
IG ชื่ออะไรวะ
เอา
เปิดไปเลย
ดูได้ไปเลยเปิดได้เปิดได้เปิดได้
immy_oo.ll
โสดไหมครับ
โสดค่ะ
ผมก็โสดนะครับ
โสด โอเค
โสดครับ <laughs> ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับอันนี้ ชื่ออะไรครับ
โอ้ค่ะ
มาทำอะไรที่สยามเหรอ
มาเดินเล่นกัน
อ๋อไปเล่นกับเพื่อน ว่างเหรอครับ
มา
โอเควันนี้ผมมีกิจกรรมมาให้คุณเล่นนะครับ ผมจะมีเหรียญอยู่หนึ่งเหรียญนะเนี่ย อ่ะเนี่ยผมจะเอาไว้ในมือใช่ไหมแล้วเราก็สลับ แล้วก็จะให้เธอทายว่าเหรียญอยู่ฝั่งไหนแต่ถ้าเกิดเธอทายถูกอ่ะจะโอนเงินให้แต่ถ้าเกิดเธอทายผิดอ่ะเธอต้องไปซับช่องใครเรา
Okay.
ได้ค่ะ
โอเคพร้อมยังพร้อมยังโอเคได้
พอ
เดี๋ยวสลับกัน ได้แค่รอบเดียวนะทายได้แค่รอบเดียวนะ
ถูกด้วย
เสียตังค์ไอ้เหี้ย โยนได้ไหมเนี่ยเดี๋ยวได้มาไม่เอาไม่เอา
เออ
โอเคโอเคโอเคเอาธนาคารมา
เอาจริงเหรอ
เอาจริงดิ
เออ
เท่าไหร่ดิเท่าไหร่ดิ200
20
นะครับนะครับ เสียเงินนะครับ เสียเงินนะครับโอเคก็โอเคฝากว้าไปจีอะไรเนี่ย
อ๋อ underscore นวรัตน์ underscore 6ค่ะ
นี่ครับขอบคุณมากครับ สวัสดีครับอันนี้ชื่ออะไรครับ
ชื่อพลอยค่ะ
อันนี้พี่มาทำอะไรสยามครับ
มา กินบาร์บีคิว
กินกับแฟนเหรอครับ
คนเดียว
โสดนะครับ โสดนะครับโสดนะครับ
โสดค่ะสนิทเลย
เออ
เดี๋ยวกูโอนให้1,000เลย
ถ้าตอบถูกใช่ปะ
นี่ผมมีเกมไหมพี่เล่น ก็คือผมจะมีเหรียญหนึ่งเหรียญใช่ไหมแล้วก็ผมจะใส่ไว้ในมือแล้วก็จะให้พี่ทายว่าแบบเหรียญนี้มันอยู่ข้างไหนถ้าเกิดพี่ทายถูกเดี๋ยวผมโอนเงินให้ แต่พี่ทายผิดพี่หอมแก้มผมไม่ใช่ พี่ไป subscribe ช่องผมโอเคปะได้ พอนะได้แค่รอบเดียวนะ ปั๊ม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 ตรงนี้นะ
สาย
เอาดีๆคิดดีๆ เอาตบเอามือตบแล้วมือตบแล้วข้างไหนเอาดีๆ
สภาพพี่
สาย ชื่อ
ซ้ายเหรอ
สาย
โอ้โห
โอ้ my god คนจริงครับคนจริง แต่ไม่ใช่1,000นะ ไม่ไหว
สองไปเลยสองไปเลย
หมายถึงว่า2,000
สองสองบาท
200
โอ้โห
ผม
ขอบคุณครับเอาไปจีก่อนเอาไปจีก่อน
ว้าวว้าวว้าว
PKNW ค่ะ underscore dot แล้วก็ underscore ค่ะ
โอเคขอบคุณมากครับ สวัสดีครับอันนี้ชื่ออะไรครับ
ชื่อไมค์ค่ะ
ชื่อไมค์อะครับอันนี้มาทำอะไรสยามครับ
วันนี้เหรอคะมาซื้อของค่ะมาดูโอลิมปิก
อ๋อมากับเพื่อน
มากับเพื่อนใช่
อ๋อแล้วก็มากับแฟน
ไม่มี
เอ้ย
ไม่มีค่ะ
อี ไม่ใช่โอเควันนี้ผมมีกิจกรรมให้พี่เล่นพี่ไมค์เล่น
ได้ค่ะ
ก็คือผมจะมีเหรียญหนึ่งเหรียญใช่ไหมแล้วผมอ่ะจะใส่ไว้ในมือ แล้วผมจะให้พี่ทายว่าเหรียญอยู่ฝั่งไหน
โอเค
ถ้าเกิดพี่ทายถูกเดี๋ยวผมจะโอนเงินให้
โอเค
แต่พี่ทายผิดพี่ต้องหอมแก้มผม
ฮะ
เอาไม่ใช่
ทำไมทำแบบนี้คะ
พี่ ต้องไป subscribe ช่องผม
อ๋อโอเคได้
หยอกเล่นหยอกเล่นหยอกหยอกนิดก่อน
ได้
โอเค พร้อมนะ
โอเค
ได้แค่รอบเดียวนะ
โอเค
หลับตาก่อนหลับตาก่อนจะรู้ว่าสลับข้างไหน ไม่ทันแล้วก็รอบเดียวครับ เอาเปิดเลยครับเปิดโทรศัพท์ครับ
โอเคโอเคโอเค
เนี่ยห้าม unfollow นะ
โอเคโอเคกดแล้วกดแล้วกดแล้วค่ะกดแล้ว
ห้าม unfollow โกรธนะ เอาวับมาไปจีก่อน
ฝาก IG ด้วยนะคะชนิตา AN ค่ะ CHANITA AN ค่ะ
โสดนะครับโสดนะครับ
โสดค่ะโสดค่ะ
โอเคบ๊ายบายขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
บ๊ายบายค่ะ
ผมหล่อไหมครับ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่สวัสดีครับสวัสดีครับอันนี้ชื่ออะไรครับ
อ่า เอ่อ
อุ้มเหรอครับ อยากกอดนะครับไม่อยากอุ้ม อ๋อคัดก่อนครับคัดก่อนมีคนโทรมาวันนี้พี่มาทำอะไรเนี่ย
เอ่อมาหาของกิน
มาตั้งแต่กี่โมงครับ
มาเพิ่งมาตอน2
อ๋อแล้วได้กินอะไรยัง
ยัง
เดี๋ยวพาไปกินครับเอ้ยไม่ใช่ <laughs> หยอกหยอกโอเคก็ผมมีกิจกรรมให้พี่เล่นวันนี้อ่ะเดี๋ยวเหรียญไปไหนวะ โอเคผมจะมีเหรียญ1 บาทอยู่1เหรียญนะครับแล้วก็ผมจะเอาใส่ไว้ในมือใช่ไหมแล้วผมมาจะให้พี่ทายว่าเหรียญเนี้ยอยู่มือฝั่งไหน ถ้าเกิดพี่ทายถูกผมโอนเงินให้ เดี๋ยวผมโอนเงินให้
ได้
แต่ถ้าพี่ทายผิด พี่ต้อง ไม่ใช่พี่ต้องไป subscribe ช่องผม
อ๋อได้
โอเค ทายได้แค่รอบเดียวนะโอเค
ได้
เอาดี
อ่ะ
ตบเลยเอาข้างไหนตบเลยเอาดีๆนะ
เอออันนี้ แล้ว
อย่าบอกนะ
ไม่เป็นไรเอ้ย
เสียตังค์อีกแล้วครับทุกคน โอเคกูลงทุนจังวะไอ้เหี้ย
อ่ะ
โอเคมาเอาสกิล QR code มา
โอนจริงนะ
ขอบคุณค่ะ
โอเคขอว้าไปจีหนะครับ
อ่า OUM 5ตัวแล้วก็ PATT ค่ะ
โอเคขอบคุณมากครับ
ค่ะ
เฮ้ย ผมว่าไม่มีสาวแล้วว่ะโอเคก็ขอตัวลาไปก่อนนะทุกคนก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กรด้วยครับให้กร ให้ได้ตุ้ยให้กรได้ทำคลิปต่อไปนะครับผมก็โอเคสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ